สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไหนที่มีธุรกิจส่วนตัวครับ
ไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ หรือว่าออฟไลน์ ร้านเล็กๆ ค้าขายหรือทำธุรกิจมานานแล้ว
และอยากจะได้เงินทุนไปต่อยอดธุรกิจ ฟังดีๆครับ วันนี้โอ๊ตมีวิธีการที่ง่ายมากๆครับ เรียกได้ว่าสะดวกปลอดภัย รู้ผลอนุมัติไวได้เงินทันใช้ มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันครับ นี่เลยครับ สินเชื่อเพื่อธุรกิจจาก SCB ครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆต้องมีบัญชีของ SCB ครับ หลังจากนั้นทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน SCB Easy เอาไว้ได้เลยครับ หลังจากที่เราติดตั้งแล้วนะครับ เข้าไปที่แถบเมนูสมัครสินเชื่อและบัตรเครดิตครับ
มีโอกาสได้ข้อเสนอสินเชื่อสูง หากเพื่อนๆ ได้รายได้ค้าขายผ่านพร้อมเพย์ของ SCB หรือมีเครื่องรูดบัตร หรือแอปแม่มณี คิว อาร์ ครับ
คลิกที่สินเชื่อเพื่อธุรกิจและกดสมัครเลยครับ เลือกวงเงินที่ต้องการได้สูงสุดถึง สามแสน บาท ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยนั้นพิเศษมากๆครับ เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบห้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เลือกระยะเวลาการผ่อนชำระได้เองเลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ระบบจะทำการคำนวณให้แบบอัตโนมัติครับว่าเราจะต้องนำชำระต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่ หลังจากนั้นนะครับกรอกข้อมูลอาชีพให้ครบถ้วน และอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะครับ กดส่งคำขอได้เลยครับ และหลังจากนั้นรอธนาคารอนุมัติภายใน ห้า นาทีครับ สรุปง่ายๆนะครับ ไม่ต้องส่งเอกสาร ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน สมัครง่าย รู้ผลอนุมัติไว ขอสินเชื่อง่ายจบในแอปเดียว ผ่อนเพียงหมื่นละ สามร้อยหกสิบ บาทต่อเดือน สามารถเลือกวงเงินได้สูงสุดถึง สามแสน บาท อัตราดอกเบี้ยต่ำเพียง เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ สิบห้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ปิดวงเงินเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ลองทำกันดูนะครับ